น้ำนี่ 50 ไปซื้อ 45 จึงชั่วโมงเลย
เด้งไปเลย
สร้างมัน
แบบว่า แฮงได้อยู่นี่
เรียบร้อย
แถวนั้นข่อยเฮ็ดย่างไก่อยู่เถียงนาเนาะ ไก่เป็นตัว
ตอนสองต้นเลย ต้นสองต้น
บรรยากาศ
ยกหีบขึ้น
วันจันทร์
หีบหลุดใส่ขี้ดินเบิด อันเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาอยู่นี่ จะคนโบท็อกซ์ 50 มาดึงหน้าบัดนี้ เอาบ่อยู่ เย็บหน้าใหม่
45 เลย
ส้มตำเด้อมื้อนี้
ไปเข้าอยู่เน่าหรือเปล่า
อันนี้บักกอก เดี๋ยวสิตำให้เบิ่ง ฝีมือข่อยนี่แหละ บรรยากาศหัว มาเบิ่งจานแปะ พี่แปะได้อะไรกิน
ต้มโครงไก่
แปะต้มโครงไก่นะครับ
ไก่มันแพง ต้องซื้อโครงมากิน
โครงถืกอยู่เด้ พระเอกเกาหลีเด้อนี่
สมัยตะกี้ต้มแต่โครงไก่น่ะ
คือเกาหลีบ่
สมัยตะกี้อยู่กรุงเทพฯ
เออ
เงินไปซื้อยาบ้าเหรอ
<laughs>
สมัยอันเปล่า
ต้มโครงไก่กินข้าวนำกัน ตำบักหุ่ง ย่างไก่ แปะได้ต้มโครงไก่ครับ นี่
ต้มให้คนกินเด้อ บ่ได้ต้มให้หมากิน ต้มโครง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ตัดลอกแล้วหรอบ่
แล้ว มาไว้ ปึ๊บ ยั่วได้ตำบักหุ่งน่ะ
ปึ๊บ ถ้าจานแปะนำ จานแปะก็ต้มโครงไก่อยู่
ตื่นก็ตื่นสวยๆ ไปก็ไปช้าๆ มันเห็นน้องนุ่งถ่าย
จานกุ้ยบ่ ข่อยก็ว่าข่อยสิไปนำอยู่ ข่อยก็อารมณ์บ่ดีแล้ว ข่อยว่าข่อยเมื่อย ข่อยว่าเนาะ อีเวนต์หลายโพด บ่ไปดอก ข่อยว่า ส้มตำไก่ย่างเด้อมื้อนี้
ก็หอยเนี่ย นะ กินข้าวกัน อย่าลง อย่าลง มา มา มันสิไหนก่อน คือบ่มีช้อนมาซดเอา